ก็สวัสดีครับผมวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ชมนะครับ เป็น Vios นะน่าจะเป็นตัว TRD นะครับผม ตัว TRD สองพันสิบสี่นะครับ ตัว TRD สองพันสิบสี่ นี่นะครับผม ตัวกระจกนะกระจกมันก็จะเป็นการโยกแบบนี้นะครับ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยผมถอดออกไปแล้วไปรอเปลี่ยนอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสามสิบสองนาทีนะครับโอเคระบบไฟทุกอย่างปกตินะครับผม ไม่มีฟองไม่โชว์ นี่เป็นการโยกนะเวลาจะปรับนะครับมันก็จะ ลำบากนิดนึงถ้าเป็นข้างซ้ายนะมันก็ต้องเอื้อมออกไปปรับ ก็จะลำบากนี่ลูกค้ามาจาก ปากช่องนะผมมา เปลี่ยนให้มันเป็นไฟฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะจัดการให้ ตัวนี้เป็นอะไรนะผมที่เตรียมไว้รอนะชุดสายไฟ ปลั๊กตัวเมีย ปลั๊กตัวผู้สวิตช์ แล้วก็มอเตอร์พับซ้ายขวามอเตอร์ปรับ นะครับโอเคผมก็จะทำการ เปลี่ยน เพิ่มชุดเข้าไปในกระจกเดี๋ยวรอชมนะตอนเสร็จ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ Vios ตัว J เอ้ยไม่ใช่ตัว J ดิตัว TRD นะสองพันสิบสี่นะครับ ก็ ทำกระจกปรับพับไฟฟ้านะผมก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับ ก็พับออโต้ด้วยนะนี่ลูกค้ามาจากปากช่องนะนครราชสีมานะก็ขอบคุณมากมายนะครับที่ยังอุตส่าห์มา ถึงที่ชลบุรีนะ นี่นะครับผมสะดวกสบายแน่นอนนะครับผมใครที่ขี้ลืมล็อกรถนะมาติดตั้งตัวนี้ผมช่วยได้นะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับผมนี่ใช้กระจกเดิมทำทั้งหมดนะครับ ขาฝาครอบอะไรก็เดิมนะครับผม ตัวมอเตอร์นะมั่นใจหายห่วงนะผมรับประกันดูแลกันไปยาวๆนะครับสามปี ใช้มือพับได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนี่ พังก็เคลมนะครับผมไม่ต้องกลัว ตอนนี้ก็เที่ยง ยี่สิบแปด นาทีนะครับผมก็ใช้เวลาติดตั้งไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สวิตช์ข้างในรถนะครับผมก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะเป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ไม่มีไฟเด้อไม่มีไฟอย่าเข้าใจผิดเด้อ มาทักมาถามผมอีกว่าทำไมไฟที่สวิตช์ไม่ติดโน่นนี่นั่น นะครับมอเตอร์ทำงานนะผมทำงานปกติหลังจากที่ใช้มือพับไปนะครับไม่ต้องกลัวนะผม เป็นมอเตอร์แท้นะครับ มอเตอร์แท้ของโตโยต้าเลย ปรับเลนกระจกนะก็จะสะดวกสบายขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องเอื้อมไปโยกอีกแล้วนะครับ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อย ลงรถปุ๊บนะ ล็อกรถปั๊บกระจกก็พับเก็บให้เลยนะครับผม ก็ช่วยเตือนเรานะ สนใจก็ติดต่อผมตามนี้เลยนะผมเหมือนเดิมนะครับช่างกอบชลบุรีนะครับผม ไม่สะดวกมาที่ร้านผมก็มีบริการนอกสถานที่ให้ด้วยนะครับกทมระยอง สมุทรปราการนนทบุรีก็ติดต่อเข้ามาได้ผมบริการให้ถึงบ้านนะครับ โอเคก็เรียบร้อยผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ